สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคะต้อนรับเข้าสู่งานกินแซ่บเฟสติวัล 2022 นะคะ และวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานแล้วนะคะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลย เวลาผ่านรวดเร็วมากวันนี้เป็นวันที่ 9 แล้วเหรอคะของการจัดงานแต่ว่าเรายังมีอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจร้านสุดท้ายที่เราอยากจะแนะนำให้กับคุณลูกค้าที่ดูผ่านทางโซเชียลและก็คุณลูกค้าที่ช้อปปิ้งอยู่ในตึก Sunee Tower ของเราวันนี้ด้วยนะคะ อยู่กับอีกหนึ่งร้านของเราเต้าหู้เนฟุสี่แยกกองบิน 21 กระดิ่งต้องมากระดิ่งต้องมานะคะนี่เลยเป็นร้านเด็ดร้านดังนะ ที่อยู่ในอุบลราชธานีของเราแล้วก็ตอนนี้อยู่กับ ผู้ที่ดูแลร้านนะคะ สาวสวย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องกุ๊กไก่ค่ะ
น้องกุ๊กไก่แต่ชื่อก็น่ารักมากเลย วันนี้กุ๊กไก่ก็มีของอร่อยๆมาฝากกันเพียบเลยสำหรับเต้าหู้เนฟุสี่แยกกองบิน 21เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแค่มีเต้าหู้นะ
ค่ะ
มีเมนูอีกหลากหลายให้ได้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะกุ๊กไก่อยากจะแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมแบบ signature ร้านเรา
ค่ะก็ ค่ะก็จะเป็น signature ของร้านเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ปั่นนะคะ น้ำเต้าหู้ปั่นของเราก็จะมีปั่น3แบบนะคะ ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ปั่นทรงเครื่องธรรมดา แล้วก็น้ำเต้าหู้ปั่นถั่ว5สี แล้วก็น้ำเต้าหู้ปั่นงาดำปั่นนะคะ จะเป็นทรงเครื่องหรือไม่ทรงเครื่องก็ได้ แล้วก็จะมีน้ำเต้าทึงปั่นนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเมนูเย็นนะคะ ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้เย็น แล้วก็ น้ำรากบัวเย็นนะคะ แล้วก็มีเมนูร้อนก็จะมีน้ำขิงร้อน แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ร้อนด้วยค่ะ
โอ้โห แบบว่าเยอะมากเลยจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
มากันแบบไฟแลบเลยนะ เมนูแต่ละเมนูนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเลือกกินอะไรดีแต่ที่สำคัญบอกได้เลยนะว่าร้านเนี้ย signature อย่างที่บอกน้ำเต้าหู้ปั่นนี่ก็อร่อยมากจริงๆนะ
ค่ะ
อร่อยมาก พี่เคยแบบว่าพี่เคยลองทานน้ำเต้าหู้ปั่นทรงเครื่องที่ใส่กับงาดำอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นก็อร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นอีก texture หนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กับงาดำด้วยมันจะเพิ่มความหอมของงาดำไปด้วยค่ะ
ใช่มันจะมีความหอมงาดำมันจะมีความมันของงาดำอยู่ในนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายไม่แพงอ่ะแก้วละ30
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีแก้ว35ก็มีแล้วเราก็ใส่ท็อปปิ้งเข้าไปแบบเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเรามาดูท็อปปิ้งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวกล้องเรามาซูมตรงท็อปปิ้งของเรามีอะไรบ้างคะที่เราจะใส่เข้าไปในน้ำเต้าหู้ปั่นเราตรงนี้
ถ้าใส่ไปกับน้ำเต้าหู้ปั่นนะคะ ถ้าเป็นแบบเมนู basic เลยนะคะ ก็จะเป็นแปะก๊วยนะคะ แล้วก็จะเป็นเฉาก๊วย ถั่วแดง ลูกเดือยนะคะ แล้วก็จะเป็นพุทราจีนเชื่อมนะคะ ก็จะเป็น basic เลยนะคะ ที่ใส่แบบทั่วไปเลยอะค่ะ
ใส่ได้สูงสุดกี่อย่าง
ใส่ได้สูงสุด6อย่างเลยค่ะ
โห เยอะมากเลยใส่ 6 อย่างราคาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่30บาทค่ะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยใส่ตั้งเยอะตั้งแยะจ่าย 30 บาทเองอะ
ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มต้นที่30บาทเองค่ะแต่ถ้าเป็นเมนูร้อนก็จะเริ่มต้นที่ถุงละ10บาทนะคะถ้าไม่ใส่เครื่อง
เห็นไหม น้ำเต้าหู้ร้อนนะคะ 10 บาทน้ำขิงร้อนก็มีใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน้ำขิงร้อนก็มีค่ะ
10 บาทเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครที่อยากจะกินแบบเย็นนะช่วงนี้แบบอากาศร้อนอะในวันนี้ร้อนมากเลย
ค่ะ
มีหน้าแหละฝนตกเลยวันนี้พายุเข้าเลยนะคะเพราะว่าร้อนขนาดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มันก็ยังร้อนอยู่นะอายความร้อนมันยังขึ้นมาอยู่นะเราก็เลยต้องซื้อเป็นนี่ไงเป็นน้ำเต้าหู้ที่แบบเป็นขวดแบบเย็นใช่ไหมคะนี่มาดูจ้ะแล้ววันนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ ใช่ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะก็จะเป็น น้ำเต้าหู้ขวดนะคะก็จะลด 20% เลยนะคะจากราคาปกติ15บาทจะลดเหลือ12บาทค่ะ
12 บาทนะคะคุณลูกค้า
ใช่
วันนี้วันเดียว
ใช่ค่ะ
วันนี้วันเดียวลูกค้าที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วก็ลูกค้าที่ตามมาจาก Live สดในวันนี้นะคะขวดเนี้ยจาก15 บาทอะเหลือ12 บาทค่ะเหลือ12 บาทเท่านั้นลดสูงสุด 20% กันไปเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
น้ำเต้าหู้ขวดเขาเนี่ยก็จะมีแบบ3รสชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะมีหวานน้อยหวานพอดีแล้วก็จืดค่ะมีรสชาติสามรสชาติให้เลือกเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบทานน้ำตาลเลยก็เราก็จะมีแบบจืดให้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบทานหวานมากเราก็จะมีหวานน้อยให้ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ยังมีน้ำอื่นๆอีกนะคะที่มาเพิ่มเติมวันนี้สีเหลืองนี่น้ำอะไรจ๊ะ
ใช่ค่ะก็จะมี ค่ะ เป็นน้ำเก๊กฮวยค่ะ
เก๊กฮวยวันนี้จะมีน้ำเต้าหู้กับเก๊กฮวย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
2 อย่างซึ่งราคาก็15 บาท
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองนะคะส่วนเต้าหู้เนี่ยวันนี้เหลือ12 บาทนะคะคุณลูกค้าเหลือ12
ใช่ค่ะ
บาทนะคะใครที่ตามมาจาก Live สดนี่ก็มาซื้อได้เลยเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น
ค่ะ
เห็นว่ามีของหวานด้วยเหรอ
ของหวานก็มีค่ะ
วันนี้จัดมาเป็นอะไรจ๊ะของหวานของร้าน
ของหวานก็จะเป็นเต้าทึงกับวอฟเฟิลค่ะ
เต้าถึง
ค่ะ
เต้าถึงนี่ก็ทำไว้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เต้าถึงนี้เต้าถึงนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งพวกนี้ค่ะแล้วก็จะมีน้ำลำไย
ขายเท่าไหร่คะเต้าถึง
เต้าถึงนี้จะเริ่มต้นที่20บาทค่ะแต่ว่าสามารถเลือกเครื่องได้ทุกอย่างเลยนะคะ
20 บาท โอ้ยสูงสุด
ตามใจลูกค้าใช่
ได้เท่าไหร่เต้าถึงเครื่อง
สูงสุดก็ ถ้ามีเครื่อง10อย่างก็ลูกค้าสามารถเลือกเครื่องได้10อย่างได้เลยค่ะ
10 อย่างเลยเหรอใส่น้ำเต้าถึงก่อนนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วขาย 20 บาทกูตายแล้ว
ค่ะ
<laughs> จะเอาทั้งหมดแหละเอาให้คุ้มแหละเนี้ยลูกค้ามาก็ให้คุ้มเลยนะคะจ่าย20 บาทได้ใส่ทุกอย่างเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนวอฟเฟิล
ส่วนวาฟเฟิลนะคะก็จะเป็นวาฟเฟิลนะคะก็จะมี3ไส้เหมือนกันนะคะก็จะมีไส้ลูกเกดฝอยทองแล้วก็ข้าวโพดค่ะ
เนี่ยค่ะ MC มาตอนแรกเห็นเป็นขนมถังแตกอะตายแล้วสงสารร้านเขามาก
ค่ะบางคนลูกค้าก็บอกว่าเป็นขนมรังผึ้งค่ะ
เออขนมรังผึ้งใช่ใช่เดี๋ยวพูดชื่อผิดขนมรังผึ้งอันนี้เป็นสมัยก่อนนะแต่ว่าสมัยนี้ก็ถ้าแบบฝรั่งกับวอฟเฟิล
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ ก็มีแบบว่าหลากหลายไส้ให้ได้เลือกนะคะวอฟเฟิลเขาขาย เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่ 40 บาทค่ะ แต่ว่าได้ทั้งวงนี้เลยนะคะ 40 บาททำใหม่ๆสดๆให้เลยค่ะ
40 บาทนี่ก็คือ ทั้งหมดนี้เลยที่เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ40
ใช่ค่ะ
บาทกันไปเลยค่ะคุณลูกค้าก็เหมือนชิ้นละ10 บาทนะคะแล้วตัด4มุม
ใช่
ใช่ไหมอันเนี้ยเนี่ยแหละก็คือร้านเต้าหู้เนฟุสี่แยกกองบิน 21 นะคะคุณลูกค้า ตามมาซื้อกันได้เลยวันนี้วันสุดท้ายด้วยอ่ะเดี๋ยวจบงานไปก็กลับประมาณทุ่มหนึ่งแต่เนี้ยพอกลับไปแล้วอ่ะมันก็ อยากกินอีกอ่ะน้องกุ๊กไก่ทำยังไงดีต้องไปหาซื้อที่ไหนจ๊ะ
ก็ไปหาซื้อได้ที่ สี่แยกโตโยต้ากองบินนะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามโตโยต้าค่ะ
โอ้
แต่ถ้าไม่รู้จักจริงๆนะคะ ก็ไปถึงตรงสี่แยกกองบินนะคะ สามารถเลี้ยวไปทางเส้นเล็กนมสดได้นะคะ ร้านจะอยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยค่ะ ร้านจะมีโลโก้ป้ายหน้าร้านเป็นน้องเนฟูแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อก็เห็นได้ชัดเจนมาก
ใช่ ค่ะ
มีหลายสาขาไหม
มีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสาขาก้านเหลืองนะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้างร้านไก่ทอดเลยค่ะถ้าใครที่ไปก้านเหลืองตลาดก้านเหลืองก็คือไปจอดรถปุ๊บจะเห็นร้านเลยค่ะ
อ๋อ ชัดเจนมากชัดเจนมากตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็แวะไปได้นะคะเต้าหู้เนฟุสี่แยกกองบิน
ใช่ค่ะ
21 นะของดีของอร่อยเมืองอุบลราชธานีเรานะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีชื่อเสียงมากเลยทีเดียวแล้วก็อร่อยแล้วก็ถูกมากๆโดยเหมาะกับยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้มากๆเลยทีเดียวนะวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านด้วยนะคะขอบคุณน้องกุ๊กไก่ด้วยที่มาให้ข้อมูลเราในวันนี้อย่าลืมนะคะโปรโมชั่นของเราพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ร้านเต้าหู้เนฟุนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำเต้าหู้แบบขวดที่เป็นแบบเย็นนะจากราคาขวดละ15 บาทลดเหลือ12 บาทไปเลยนะคะลดสูงสุด 20% กันไปเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามเราทั้งสองคนขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมีอีกงานหนึ่งด้วยนะฝากกันไว้ด้วยสำหรับเดือนหน้านะคะ Sunee Academy Free Day งานสนุกสนานสำหรับน้องๆเด็กๆนะคะมารวมตัวกันได้เลยรับรองว่า ฟันติงกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ